สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กันในเกม yugioh Master Duel กันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็เป็น deck Tistina นะครับ อ๋อแล้วก็วันนี้ครับจะเป็นรอบสุดท้ายของ deck Tistina นะครับ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะกลับไปทำบูไอต่อนะ แต่ว่าไม่รู้บูไอมันจะ สู้ได้เท่าไหร่นะสำหรับ meta นี้นะ ก็เดี๋ยวเริ่มเลยครับ ตอนที่ฝั่งครับเริ่มก่อนนะครับ มือแรกมีเป็นแม็กซี่ครับอุระละคู่นี้ขี้โม้สุดๆนะ แล้วก็มีชีนิ้วด้วย ส่วนใบที่ไม่ค่อยดีครับก็คือเป็นหมานะ หมามันช่วยอะไรไม่ได้ครับ ยังดีที่ว่าอีกใบเป็นเบสนะ แล้วถ้าเกิดเราแบบเข้าตาจนปุ๊บเราปักเบสลงหมาใช่ไหมสั่งความหมาแล้ว search เป็น Demigod มาเล่น ก็จะ run ต่อได้นะ ตรงนี้เดี๋ยวเริ่มเลยครับ เม็ดหนึ่ง เป็น field Tearlaments นะ ก็ Tearlaments ตลอดไปนะ พวกคนที่ยังไม่ move on นี่มันก็มีเยอะนะ ทั่วไปเลย search ครับ search เป็นเรโนฮาร์ครับ เรโนฮาร์ลงมาจะโม่ครับ ตรงนี้ เรามีอยู่หลายทางเลือกนะ ถ้าเกิดเขาโม่ใช่เรามีอุระละปาเลย ก็จะขัดได้ ถ้าเกิดเขามีชีนิวครับ ถ้าเกิดเขาอยาก run ต่อเขาน่าชี้ตรงนี้นะ พอชี้นี่เสร็จปุ๊บ ทางสะดวกแล้ว เราก็ค่อยปาแม็กซีตัดทีหลัง เพื่อทำให้เขาแบบเล่นต่อไม่ได้มากเท่าไหร่นะ ก็ตรงนี้ ไปเลยอุระละครับ negate นะ ไม่ให้โม แล้วเขาก็มีชีนิวนะ ตามสูตร resolve ครับ ตอนนี้เราดูเขาโมครับ และตรงนี้จะทางสะดวกแล้ว เต็มที่อ่ะ อย่างแย่ที่สุดคือมีชีนิ้วอีกใบ หรือไม่ก็เป็นชีดาบนะ เพราะว่า แม็กซี่เนี่ยจะสำเร็จแล้ว เพราะว่าปาปุ๊บเขาจะโยนแม็กอูราระไม่ได้ครับ เพราะว่าอูราระโดนชีนิ้วไปแล้วนะ จะ negate effect จนถึง turn หน้า ตรงนี้ไปต่อเลย เรโนฮาครับ โมเป็นฮันนิดนะ เอฟเฟกครับ จะฟิวชั่น เรามีแม็กซี่ครับปาอัดเข้าไปเลย แล้วด้วยความที่เขาเป็น Tearlaments จ้ะ เราถือชีนิ้วอยู่ก็ถือว่าดีมากๆนะ เพราะว่าชีนิ้วมันใช้ตัดพวก Tearlaments ได้ด้วย resolve เลย ฟิวชั่น ออกเป็นคิคาร์ลอสนะตัวหนึ่งครับ ตัวต่อไปซ้ำๆนะไลท์นี่ใช้งานไม่ได้แล้วด้วย เพราะว่ามันโดนชีนิ้วไป ไอ้นี่ถือว่าจั่วกากมากๆ แต่ว่าเป็นซูลิกนะซูลิกนี่ก็ส่งแล้วก็ ใบ แต่ถ้าเกิดส่งปุ๊บเนี่ยเขาส่งคีคาร์ลอสเรามีชีนิ้วนะ ชี้ตัดคีคาร์ลอสไปอย่างเงี้ยเขาก็น่าจะไปต่อไม่ได้มากเท่าไหร่ละ เซต4นะ control สุดๆ เอาเถอะครับโจหมานะโจแต่ตัวซ้ำๆนะ ไม่รู้ยังไงของมัน ไม่เป็นไร มีเท่านี้ก็เลยเท่านี้ ลงหมาครับ แล้วก็ปักเป็นเบสเลย เรียกเบสครับ คว่ำหมา เติมต่อไปเดมิกอครับ ตรงนี้ซูลิกจะไม่ช่วยอะไรนะ เพราะว่า เอฟเฟกมันแบบเหมือนโชว์ฮะ โชว์สเปซ search ถ้าเกิดเขาใบตรงนั้นมันก็ไม่เกี่ยวนะ เพราะว่า text search มันคนละส่วนกัน เอฟเฟกเลย โชว์ครับ สเปซ search search เป็น field ขึ้นมา ตรงนี้เขายังมีแค่2ใบนะ ถ้าเกิดเขาแบบใจดีเปิดซูลิกให้เราเนี้ย เราก็จะ ครบ3เราก็ได้แต่ชนะได้เลยนะ ตรงนี้ก็ ค่อยๆไปครับ ไปเรื่อยๆไม่ต้องรีบ แต่ field เลย effect field ครับ โมไก่นะเพราะว่า control ธาตุแสงนะเดี๋ยวไก่ชุบมาปุ๊บแล้วไก่ก็ search ต่อได้เฟกเลย ชุบขึ้นมาแล้วก็ไก่ครับระเบิด การ์ดคว่ำนะระเบิดตัวเองหรือว่าการ์ดคว่ำอะไรก็ search ได้ตัวนี้เรา search เป็นเพย์ขึ้นมานะเดี๋ยวเล่นต่อ เอฟเฟกหมาครับ control แสงโดดขึ้นมา แล้วก็ไปต่อเลยเป็นโซเยอร์ เพราะถ้าเกิดจำไม่ผิดอะ deck Tearlaments อะเขาจะเป็นเล็งเป้าเป็นส่วนใหญ่มั้งเพราะนี้โซเยอร์ครับการเล็งการทำลายนะคิดว่าน่าจะเอาอยู่แต่พลังมา 3,000 ครับตัวนี้เราตีทิ้งไปก่อนนะแล้วเดี๋ยวกดเทคแรกเพิ่มพลังเป็น 4,500 คิดว่าถ้าไม่ซวยมากอะน่าจะเอาอยู่นะ ไปให้เลยตีทิ้งไป ก็คีคาร์ลอครับมันจะได้เอฟเฟกที่ว่าโม่ครับก็ต่อเมื่อตกหลุมด้วยเอฟเฟกการ์ดใช่ไอ้เราตีไปนะก็ไม่ได้อะไรครับ กดเทคโซเยอร์ต่อเลยเพิ่มพลังครับเป็น 4,500 นะใหญ่ๆไม่อยากค่อย move ไปหลังก็ได้ test 2ครับ test เสร็จปุ๊บอีกฝ่ายก็เปิดเป็น Big Welcome ครับอันนี้เริ่มแปลกใจนะเป็นส่วนผสมที่แปลกประหลาด เสียดายนะไปดูลิครับเลยอดดูลิได้ฝั่งข้ามเลย ก็เป็น Big Welcome ครับ ตรงนี้ลืมไปนะอย่างที่บอกครับพอใช้ปุ๊บนึกว่าข้าม turn ไปแล้วก็เลยแบบโดนอุลาไปเพราะว่ามันยังติดผลของชีนิ้วอยู่ก็ช่างมันนะแปลกก็แปลกไม่มีปัญหาอะไร เสียดายนิดหน่อยนะไม่น่าลืมเลย ตีโซฟเลย ตัวตีเก็บไป แล้วก็สเปรย์เป็นน้องเขียวครับน้องเขียวแต่ยังไม่ search นะเพราะสเปรย์เสร็จปุ๊บมันจะดีดขึ้นมือเลย อ๋อเขาใส่เขียวขึ้นมา เม็ดหนึ่งครับ ลงเป็นเรโนฮาร์ดเบอร์2นะเรโนฮาร์ดก็โม่ใช่ไหม protect เลย โม่เป็นฮันนิสครับ ไม่มีปัญหานะเรามีชีนิวครับที่เตรียมไว้อย่างที่บอกครับมันใช้ตัดทีละเมนได้ ก็ตัดออกไปเลย รีโซฟ อ่ะเขาผ่านนะไปต่อไม่ได้ละ เอาเถอะครับจบเลยจบอิมเปอร์นะไม่โจตัวสู้สักทีนะแต่ว่าไม่เป็นไร เรามีเพย์นะ ตัวนี้ยังไม่ต้องเล่นอะไรครับเราตีแล้วได้เปรียบครับเรา battle ครับตีอ่านเข้าไปก่อนเลย แล้วก็กดเทคครับตรงนี้ไม่เพิ่มพลังละ 4,500 เพียงพอครับ กดเทคเป็นรีมูฟบอร์ดแทนครับแล้วก็จำไม่ได้แล้วไปไหนไปซูริกนะก็มั่วๆไปแล้วกัน เฮ้ยได้เป็นใบยิงนะใบยิงของ ไอ้ลาเบลินครับไม่รู้เหมือนกันนะเด็กเขาที่ว่างขนาดนั้นเลยเหรอ ปกติเขาไม่ใส่ใบนี้กันมั้ง เสร็จปุ๊บเมนสองครับเล่นต่อเลยใช้เพย์ครับ ชุบเป็นเดมิกอขึ้นมา แล้วก็กดเทคไก่สเปรย์ หมาสเปรย์ แล้วก็ไก่ครับระเบิดนะระเบิดตัวเอง search เป็นเดมิกอขึ้นมาอีก แล้วก็กดเทคครับเทคของฟิลนะตรงนี้ไม่ได้สเปรย์นะครับโม่เฉยแล้วก็ โม่แม่ลงไปเลย แล้วก็สเปรย์เดมิกอลงไปครับ search เป็นเพย์ขึ้นมานะเอาไว้แบบ การันตีความปลอดภัยนิดหนึ่งเพราะว่าเดี๋ยวพอ turn ฝั่งข้ามใช่เราใช้เพย์ชุบแม่ขึ้นมาเราจะมีแม่คู่กับ Demigod ครับคู่นี้เพราะเดี๋ยวไอ้นี่จะขึ้นมือใช่ไหมล่ะ ไอ้นี่จะสั่งคว่ำ มอนฝั่งข้ามได้เผื่อเขาตั้งบอร์ดนู่นนี่นั่นเนี่ยเราก็ได้กดเทคคว่ำนะเพื่อให้เราแบบ เพิ่มโอกาสรอดนิดนึงเผื่อเกิดเหตุฉุกเฉิน เซต2ครับ แล้วก็กดเทคของเบสนะ คว่ำหมาครับ search และแค่นี้ผ่านเลย เอฟเฟครับ Demigod ขึ้นมือเอาไว้เล่นตาหน้า เม็ดหนึ่งครับเขาลงน้องเขียวนะน้องเขียวที่ search มาครับแต่ว่าเรามี Imperm นะเดี๋ยวเราใบเลยตัดไปตั้งแต่แรกๆย้ายเขาเล่นดีกว่า ตอนนี้กำลังคุมบอร์ดนะ ใบเลย เฮ้ยเขามีไปขึ้นน้ำนะ แปลกๆนะอยากเห็นรีเด็กเหลือเกินแต่ว่าขึ้นน้ำก็จะเก่งมาเพราะว่าพวก Tearlaments มันตกหลุมด้วย effect card ก็ได้เทคใช่ปะล่ะ เฮ้ย chain 3ครับ Imperm ก็ไม่ได้เลยนะเพราะอันนี้เป้าหายด้วยเขาก็จะได้ search ตามปกติ resolve เลย แล้วก็ขึ้นน้ำนะแต่ว่าโซเยอร์ครับไม่ถูกทำลายนะเพราะว่าการเล็งการทำลาย 4,500 ด้วยใหญ่ๆ search เป็นแม่ขึ้นมาครับ แล้วก็แม่สเปรย์ แม่ก็ไม่มีความหมายนะเพราะพลังเราพ้นไปแล้วเพราะปกติ 3,000 ยังแบบเจ้าๆกันได้บ้างเซตเพิ่มใบหนึ่ง เข้า turn ครับจัวเป็นฟอร์เรนนะฟอร์เรนก็ไม่ช่วยนะครับแต่ว่าของเราค่อนข้างครบแล้วตอนนี้เดี๋ยวเราจบเลยก็น่าจะได้ เดบิก็ครับสเปรย์ search เป็นเพย์ขึ้นมานะเพราะเรามีคู่นี้ใช่ไหมล่ะ คู่แม่เดี๋ยวชุบแม่ปุ๊บแล้วสั่งความเอาก็ได้น่าจะพอได้อยู่ เพเลย ชุบแม่ขึ้นมา แล้วก็ ไอเบครับตรงนี้ลืมไปนะว่าเนี่ยมีการเซตอยู่คว่ำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับคว่ำ Demigod ก็ได้เพราะไม่ได้ใช้ละ search เป็นเทสขึ้นมา แล้วก็เฟกแม่ครับสั่งคว่ำนะใครคว่ำไม่ได้ส่งลงหลุม แล้วเขา chain ต่อไปไวรัสนะไวรัสตอนนี้มันช้าเกินไปหรือเปล่าเพราะว่ามอนเราครบแล้วเขาระเบิดเต็มที่ก็ได้แค่พวกนี้นะซึ่งไม่น่ามีความหมายอะไรกับเราแล้วดีไม่ดีสเปรย์เยอะนะเพราะฟิลระเบิดใช่ฟิลระเบิดจะได้สเปรย์เพื่อนมันหนึ่งตัว แต่ว่าน่าเสียดายนะในหลุมไม่มีฟอร์เรนนะก็เลยได้แค่ตัวเดียวแต่ว่าช่างมัน ก็โดนระเบิดทิ้งไปแล้วเขาก็ยอมนะ ก็ประมาณนี้ครับผมน่าเสียดายนะอย่างที่บอกเด็กเขาแบบจัดมาแบบแปลกๆนะมันดูแบบไม่ค่อยเข้ากันเท่าไหร่ ก็ประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวไปดูไตส์2ต่อนะครับ อันนี้ก็เป็นตาที่2นะครับตอนนี้ก็ทอยเหรียญชนะนะแต่ว่าเลือกเริ่มหลังครับเพราะเด็กเราเป็นเด็กเริ่มหลังนะ มือแรก ไม่ค่อยดีเท่าไหร่อาจจะดีตรงที่มีไก่นะแต่ว่ามันก็ไปในต่อไม่ได้มากนะยังดีมีเพครับเพก็ ระเบิดไก่แค่ search Demigod แล้วก็ใช้เพชุบไก่ขึ้นมาแล้วก็โดด Demigod อะไรงี้น่าจะพอได้ ส่วนตัวแม่นี่ขึ้นมาค้างมือนะไม่ช่วยอะไรครับ แล้วก็มีเป็นชี้นิ้วกับ Imperm ครับน่าจะพอช่วยอะไรเราได้บ้างนะก็ตรงนี้ ฝากข้ามเริ่มก่อนครับเดี๋ยวเริ่มเลย เม็ดหนึ่ง ใช้เป็น Dark World Dealing นะก็คือทั้งสองฝ่ายจั่วหนึ่งแล้วก็ทิ้งคนละใบ แปลกๆนะถ้าเป็น Dark World น่าจะลำบาก จั่วครับ จั่วเป็น Fallen นะ Fallen เก่งกว่านะแล้วมือทุกใบต้องใช้หมดเลยครับแล้วก็ ต้องตัดใจนะทิ้ง Crystal God ไปครับ ทิ้ง Crystal God เนี่ยมันไม่ดีตรงที่ว่าฝ่ายตรงข้ามจะรู้แล้วว่าเราเล่น deck อะไรนะซึ่งค่อนข้างแย่แต่ว่าช่วยไม่ได้นะเพราะงั้นไม่รู้จะทิ้งอะไรแล้วอ่ะ โอ้เขาเป็น Numeron ครับโชคดีนะที่ว่าทอยเหรียญชนะถ้าเกิดโดนแบบบังคับเริ่มก่อนน่าจะลำบากได้สเปคเลยก็โมนะสเปซ4ตัว เสร็จปุ๊บก็ ออกเป็นอโพโลซ่าครับอโพโลซ่าสีไส้ครับก็หนักหน่วงนะแต่ว่าไม่มีปัญหาครับเพราะว่าเราใส่ของมาช่วยละ มีเป็นอิมเปอร์ครับเพราะว่ามีอิมเปอร์ใช่แล้วก็มีไคจูที่ใส่มาเพิ่มทำให้แบบช่วยฝ่ายตัวนี้ได้ตัวนี้ก็สบายๆนะไม่น่ามีปัญหาอะไร เซตหนึ่งใบด้วย เข้าถึงครับจัว ชี้ดาบนะก็การันตีครับ นอกจากใบนี้จะเป็นพระเจ้านะถ้าเป็นพระเจ้าครึ่งก็อาจจะแตกได้แต่ว่าช่างมาครับมีเท่านี้ก็ต้องเล่นไป เม็ดหนึ่งครับ อีเปอร์ครับใบอโพลูซ่าทิ้งไปเลย ใบสำเร็จนะพลังเหลือศูนย์ ที่มันก็ negate ไม่ได้ละเพราะมันต้องลบ800ฮะและเฟกโดน negate ด้วย ตัวนี้เราไปต่อเลยครับใบนี้เป็นอะไรเดี๋ยวค่อยว่าอีกทีหนึ่ง ใช้เป็นฟอร์เรนครับ ทิ้งเลย เป็นแม็กซีนะแม็กซีก็น่าจะแย่นิดหน่อยเพราะเราต้องสเปรย์มัน2ที3ทีอะไรอย่างนี้ เพราะงั้นเรามี ไอ้นี่ครับชี้นิ้วครับชี้ไปเลย ชี้ดาบเก็บไว้ใช้นะ โอ้ตรงนี้เขาเปิดเป็น Metal Reflex Slam นะเป็น deck แปลกๆแล้วแต่ว่าตรงนี้ถือว่าดีครับเพราะว่า เขาจะมีการหงาย3ใบครับทำให้เราเล่นไอ้นี้ได้นะฟิล รีโซฟเลย แล้วก็ชี้ไป ในเกตนะ แล้วก็ฟอลเล่ครับเอาฟิลแปะ แล้วก็กดเทคฟิลเลย โม่หมาครับเพราะมีไก่อยู่แล้วสเปรย์แม่ออกมา แล้วก็ ลงไก่ลงไปนะแล้วก็เดี๋ยวเอฟเฟกไก่ระเบิดตัวเอง search เป็น Demigod ตามสูตร แล้วก็เอฟเฟกของแม่ครับสับข้ามนะ ตัวนี้ลืมไปนะ ไม่ใช่ลืมสิ ไม่แน่ใจด้วยซ้ำเพราะว่าพวกการ์ดที่แบบเป็นกับดักที่เปิดเป็นมอนน่ะส่วนใหญ่มันจะเป็นมอนใช่ป่ะเวลามันคว่ำมันก็ควรจะอยู่ตรงนี้หรือเปล่าแต่พอมันคว่ำปุ๊บมันกลับไปข้างหลังครับไอเอฟเฟกของแม่มันจะถือว่าไม่ได้คว่ำมอนครับพอไม่ได้คว่ำมอนก็จะไม่ได้ส่งนะแต่ว่าไอ้นี่มันสูตรอยู่แล้วช่างมันแล้วกันไม่น่ามีปัญหาอะไร เอฟเฟกของ Demigod ครับสเปเซิร์ช จะเป็นเบสขึ้นมา ลงเบสเลย แล้วก็ไก่ครับชุบขึ้นมา แล้วก็หมาโดดตาม ก็เทครับ อันนี้น่าเสียดายนะเพราะถ้าเกิดมันข้ามอยู่ตรงเนี้ยทำแบบเป็นเทนมาก็น่าจบเกมได้แต่ตรงนี้ก็ยุ่งยากนิดหน่อยครับน่าจะพอตีได้อยู่เพราะนี่มันศูนย์นะ search เทนขึ้นมา สวิวเลย แล้วก็ X ครับ เป็น Divinity กดเทคเลยนะส่งอันนี้ลงไปครับก็น่าจะเกะกะนะก็ส่งไปเลย เฟกครับทอนเลย 4,000 ครับตี2ที ถ้าไม่มีอะไรครับน่าจะชนะได้นะก็ตีเลยเอา 4,000 ก่อน เสร็จปุ๊บเขามีเป็น Guardian Slime ครับคิดว่าน่าเป็นพวกแบบเป็น deck เทพนะ deck พวกโอเบลิสอะไรพวกเนี้ยเพราะดูจากใบที่เขาทิ้งตอนแรกเหมือนจะเป็นโอเบลิสหรือเปล่า ที่ใช้ไอ้ดิลลิ่งเนี่ยนี่ทิ้งนี่ ก็เป็นพวก deck น่าเป็น deck ลาหรอมั้งแต่ตรงนี้เรานำมากๆนะไม่น่ามีปัญหาอะไรแต่ว่าตรงเนี้ย เราจะจบเกมไม่ได้แล้วเพราะว่าไอ้ Guardian Slime ถ้าเกิดเราตีอ่ะมันจะเพิ่มพลังป้องกันเท่ากับพลังโจมตีครับเพราะงั้นก็จะตีไม่ตายนะ แล้วก็เราใช้เทนไปด้วยเทนมันจะตีได้แค่ตัวเดียวละพวกนี้จะตีไม่ได้ เลยก็ตีเล่นๆไปครับ อันนี้อย่างที่บอกนะเอฟเฟกก็เพิ่มพลังเป็น 4,000 จ้ะเสร็จปุ๊บเราเซตเป็นเพย์ครับ แล้วก็เซตชี้ดาบด้วย เอ็กซีนะเป็นซุดครับ เผื่อไว้ก่อนนะเผื่อเขาแบบมีตุกติกใช่ป่ะเราจะแบบมีของแก้ต่อได้ เม็ดหนึ่งครับ ทีบิวทิ้งครับ ออกเป็น ก็สลามตัวที่เก่งนะ ไอ้เหมือนว่า ไม่ถูกทำลายด้วย เอฟเฟกต์ป่ะเนี่ยไม่ถูกทำลายด้วย battle ครับก็คือตีไม่ตายนะ แล้วก็ไม่สามารถ เล็งเป้ามอนตัวอื่นได้ต้องเล็งตัวนี้ก็คือต้องตีมันก่อนนั่นแหละอะไรประมาณนี้ ตัวนี้เอฟเฟกต์ Guardian Slime ครับ ถ้าการ์ดใบนี้ถูกส่งจากมือหรือสนามลงหลุมสามารถ search เวทกับดัก ขึ้นมือได้ search เป็นทูซันกอครับอันนี้สวยแล้วนะเพราะว่าไอใบนี้ search ลาได้ ใช่เลย search ครับไคลานะแล้วก็ไม่น่าเชื่อนะเหลือ3ตัวพอดีเลย ใครจะรู้ ก็ลงไปไข่มา แต่ไม่ได้ปัญหาครับตอนนี้เอฟเฟกครับ เอฟเฟกเพย์นะเพย์ก็ชุบ1ตัว ตอนนี้แม็กซี่ครับใบเดียวก็ช่างเขาครับเพราะว่าเป็น end phase แล้วด้วย resolve เลย แต่ว่า ไอ้นี่มันโดนชี้นิ้วนะชี้นิ้วของใครก็ไม่รู้จำไม่ได้เหมือนกันน่าจะชี้ไปเมื่อตะกี้นะก็โดน negate ไป โอเคครับ เอาเป็นเดมิกอสขึ้นมาแล้วเดี๋ยว end phase ครับเดมิกอสขึ้นมือนะเอาไว้เล่นต่อตาหน้า end phase ครับขึ้นมือ เข้า turn จัว อุตส่าห์เอาขึ้นมานะยังจะจั่วมาซ้ำนะไม่รู้มันกวนประสาทกันหรือยังไงแต่ไม่เป็นไรครับยังไงตอนนี้น่าจะจบแล้ว เดมิกอสครับสเปรย์ ใส่เป็นเพย์ขึ้นมานะเพราะเดี๋ยวเราเพย์ชุบแม่เพราะตอนนี้เขามีมอนละสั่งความได้แล้วก็ส่งแล้วก็เคลียร์ มาครับโดด แล้วก็ไก่โดดตาม ใช้เพย์เลย เพย์ชุบแม่ขึ้นมา แล้วก็กดเทคเลยสั่งความนะความก็สลามครับและ2ใบนี้ส่งลงหลุม แล้วก็ battle เลยครับ life point เขาแค่ 4,000 นะเรามีหมาครับ Tistina ตีตรงได้นะแค่นี้ก็พอละ ตีเลย ก็จะประมาณนี้นะก็เวลาถ้าเกิดไม่ได้เจอพวกสติ๊กอายเงี้ยมันก็ดีเหมือนกันนะเจอ deck แปลกๆบ้างเล่นแบบผ่อนคลายบ้างเจอ deck พวกนั้นบางทีคิดเยอะนะปวดหัว ก็ประมาณนี้แล้วกันครับผมสำหรับ deck Tistina นะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ